โดนจนได้ ดราม่าใส่ชุดดำไปงานแต่งเพื่อน พิธีกรดังโรเคลียร์ อยู่ๆก็งานเข้าซะงั้นค่ะสำหรับพิธีกรคนดังต้นหอมศกุนตลา หลังไปรับหน้าที่เป็นพิธีกรงานแต่งงานให้กับเพื่อนซี้ดีเจดาด้าแต่เจ้าตัวกับเลือกคอสตูมใส่ไปร่วมงานเป็นชุดเดรสสีดำจนมีชาวเน็ตเข้ามาติติงทวงถามในไอจีว่าทำไมถึงใส่ชุดสีดำไปงานมงคลซึ่งทางด้านดีเจต้นหอมก็ได้เปิดใจเคลียร์กับประเด็นดังกล่าวผ่านทางนายเอนเตอร์เทนว่าการจะใส่ชุดสีอะไรเป็นเรื่องของตนที่เป็นคนใส่และชุดนั้นทางบ่าวสาวก็เป็นคนจัดหาให้ทุกอย่างซึ่งงานที่จัดนั้นเป็นงานสากลที่ไม่ได้ถือเรื่องสีชุดตนไปทำหน้าที่พิธีกรต้องมีการถามอย่างละเอียดอยู่แล้วว่าบ่าวสาวต้องการให้ทุกอย่างออกมาเป็นอย่างไรคนที่บอกว่าตนไม่รู้กาลเทศะนั้นต้นหอมย้อนถามกลับว่าคงไม่สามารถใช้คำนี้กับตนได้เพราะตนและดีเจดาด้าที่เป็นเจ้าของงานรู้เรื่องดีที่สุด อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะบ๊ายบาย